พระชายาเหมาผิน สตรีชาวฮั่นจากสกุลซ่ง กำเนิดในปีคังซีที่สิบหก ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในปีคังซีที่ สามสิบสอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม องค์ชายสีอินเจิน ทรงถูกใจนางกำนันฝึกหัด จากสกุลซ่ง องค์ชายสี่จึงทูลขอจักรพรรดิคังซี ให้พระราชทานนางกำนันจากสกุลซ่ง มาเป็นภรรยา แต่เนื่องจากองค์ชายสี่มีพระชายาเอกอยู่แล้ว ส่วนตำแหน่งพระชายารองนั้น จะต้องเป็นของสตรีที่คู่ควร สามารถสนับสนุนและสร้างความมั่นคงให้ราชวงศ์ได้ แต่นางกำนันสกุลซ่ง ครอบครัวเป็นเพียงขุนนางชั้นล่าง ตำแหน่งพระชายารอง จึงต้องว่างไว้เพื่อรอสตรีที่เหมาะสม จักรพรรดิคังซี ทรงอนุญาตให้องค์ชายสี่รับนางกำนันสกุลซ่งมาเป็นอนุภรรยาได้ แต่ไม่จัดงานเสกสมรสให้ หลังจากนั้นหนึ่งปี ในปีคังซีที่ สามสิบสาม ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ นางกำนันสกุลซ่ง ก็ประสูติองค์หญิงใหญ่ พระธิดาองค์แรกให้กับองค์ชายสี่ องค์ชายสี่ดีพระทัยมาก แต่องค์หญิงใหญ่มีพระชนชีพอยู่ได้ไม่ถึงเดือน ก็ทรงสิ้นพระชน ในปีคังซีที่ สี่สิบห้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก นางกำนันสกุลซ่ง ประสูติองค์หญิงสาม องค์หญิงสาม สิ้นพระชนตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ในปีคังซีที่ สี่สิบแปด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า จักรพรรดิคังซี ทรงแต่งตั้งให้อนุภรรยาจากสกุลซ่ง ขึ้นมาเป็นเก๋อเก๋อขององค์ชายสี่ ในปียงเจิ้งที่หนึ่ง เดือนสิบสอง ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เก๋อเก๋อจากสกุลซ่ง ได้รับแต่งตั้งเป็นพระชายาเหมาผิน ในปียงเจิ้งที่แปด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ พระชายาเหมาผินก็สิ้นพระชน พระศพตั้งอยู่ในสุสานไท่หลิง เมืองยี่ซวน มณฑลเหอเป่ย พระมเหสีเฉียนเฟยจากสกุลหลิว กำเนิดในปีคังซีที่ ห้าสิบสาม ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ เป็นนางกำนันที่ถวายการปรนนิบัติรับใช้จักรพรรดิยงเจิ้งมานานหลายปี แต่ไม่เคยถวายตัว ในปียงเจิ้งที่เจ็ด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เข้าวังมาเป็นพระสนมหลิวต้าอิ่ง ในปียงเจิ้งที่แปด ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สามสิบ ได้เลื่อนขึ้นเป็นพระสนมหลิวกุ้ยเหริน เมื่อครั้งที่จักรพรรดิยงเจิ้งย้ายที่ประทับชั่วคราวไปยังพระราชวังฤดูร้อนหยวนหมิงหยวน บรรดาพระมเหสีและพระสนม อดีตนางกำนัลต่างก็ตามเสด็จด้วย พระสนมหลิวกุ้ยเหรินจากสกุลหลิว จึงมีโอกาสได้ถวายตัว ในปียงเจิ้งที่สิบเอ็ด เดือนหก ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม พระสนมหลิวกุ้ยเหริน ประสูติพระโอรสองค์สุดท้อง องค์ชายหกหงเอี้ยน ณ พระราชวังฤดูร้อนหยวนหมิงหยวน หลังประสูติพระโอรส จักรพรรดิยงเจิ้งก็เลื่อนขั้นพระสนมหลิวกุ้ยเหริน ขึ้นเป็นพระชายาเฉียนผิน ในปียงเจิ้งที่สิบสาม ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ได้รับแต่งตั้งเป็นพระมเหสีเฉียนเฟย ในปีเฉียนหลงที่สอง เดือนเก้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด พระชายาเฉียนผิน ได้รับแต่งตั้งเป็นพระมเหสีเฉียนเฟย ในปีเฉียนหลงที่สามสิบสอง เดือนห้า ตรงกับคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด พระมเหสีเฉียนเฟยก็สิ้นพระชนม์ขณะพระชนษา ห้าสิบสี่ ปี พระศพตั้งอยู่ในสุสานไท่หลิง เมืองยี่ซวน มณฑลเหอเป่ย